สีไม่ได้อยู่ที่นี่
กูไม่เชื่อ ไป เรื่องของจังเลยนะมึง
จะเอาใช่ไหม
มาดิ
เสียงดังอะไรกันอะ
แม่กลับไปก่อนไหม
บอย นี่แม่ มันสิอยู่ไหนกูบอกว่าเขามาอยู่
มึงกลับไปได้แล้วไป
กูไม่เชื่อ มึงเนี่ย เก่งเหรอ
หยุดพอได้แล้วหยุด พอได้แล้ว โดมพอลูกโดมพอได้แล้วพอ
มึงกลับออกไปเลยไป
มึงไม่ต้องมาเก่งกับกูมึงก็มีปัญญาไปได้แค่แมงดาของแม่กูเท่านั้นแหละ เอากับแม่กูแล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงแม่มึงไงน่าสมเพชชิบหาย
จริงเหรอโดม หมายความว่ายังไง